มึงก็ไม่เจอใครละ เนี่ยดูแก๊งที่มาแรงนี่กูบอกเนี่ยแก๊งข้างหลังเนี่ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค พี่แพ้เยี่ยหมีเนี่ย
ว่าไงพี่
มึงไปล้างแค้นพี่หน่อยได้ป่ะเอ็งมึงจอดดิกลับไปอินเวดดิ พี่แพ้มันอ่ะพี่สู้ไม้มันไม่ได้เลยเออ
ไม้เหรอ
เท่าไหร่วะ
มาเดี๋ยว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 
8-3อ่ะไอ้เหี้ย
มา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 
นี่ไงอยู่ มึงไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน เออ
ฮะ
มึงมานี่มานี่เยี่ยหมีมานี่มานี่มานี่มึงเจอกับน้องกูเอาน้องกูมาแล้วมา
ไม่เอา
มึงโดนมา
ไม่ เขาจะ
น้องจะเอาคืนไม่สนกูไม่สนกูไม่สน
เขาจะไปเล่นกับ หอ
ไป มาหมีกับหมี
ไม่ได้เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน
เอาเลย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 
อ๋อเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน
อินเวดมึงต้องให้มึงอนุญาตเท่านั้น งั้นมึงเดือดร้อนแน่มันฆ่ากูไป8ตัว
ฮะ
เขามาตาม
มีเรื่องอะไรอ่ะตี
มันยังไม่มีใครพร้อมเลยก็ไปเล่นก็ไปเล่นก่อน
โอเค ก็ได้โอ้
แจ็คไป จัดการน้อง
ละ ชิวๆเหมือนเล่นกับเด็กอ่ะเหมือนเล่น
ขออนุญาตนั่งดู
มึงต้องระวังนะเว้ย
กับเด็กน้อยอ่ะ
ขออนุญาตนั่งดู
หมีเจอหมี
เอาละครับจังหวะนี้หมีแท้กับหมีปลอม
ใช่ หมีต้นตำรับ ชากระเช้า
อันไหนมีแท้มีปลอมมันอะ
หมีแท้หมีปลอมรู้กันวันนี้
มึงเจอกูน้องกูแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยน้องกูโชว์ไปดิน้องกูโชว์ไปดิ น้องกูโชว์ไปดิ
คนไหนน้องพี่อะ
เออ
นี่ไงนี่
ก็บอกแล้วว่าข้าจะไปเล่นกับเพื่อน
โอเค มึงฟุกไอ้เหี้ยมึงอย่าพูดหรอกไอ้เหี้ย ฟุกไอ้เหี้ย อะไรน้องลุกขึ้นมา วินเดียวมันไม่ตัดสินอะไรได้หรอก กูนี่คือโคตรข้องใจเลยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่นอนหมอเหรอ
ทำไมกูหัวแข็งกูก็ยังโดนมันตีแต่มึงก็ไขข้องใจกูหน่อย
ก็ไม่เกรงคอมันจะแข็งได้ไง
โอเค โอเค ปากดี เหี้ย เจอน้องกูแค่นั้นล่ะน้องกูโชว์น้องกูโชว์ เนี่ยมึงได้เอา โอเค
เดียวได้ไหม
โอเค โอเค ไม่เป็นไรน้อง อีกสักรอบจะเป็นไรไป ยังไม่ถึง3เลย
ไปไปรีบขึ้นรถ
มาอีกวินนึงยัง
เอาเร็วเอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวท้ายสุดท้าย
เหี้ยมึงเอาเหี้ยอะไรมึงไปบ่ายเหี้ยอะไรอีกรอบโง่เหี้ยดิ
อ๋อก็บายบายแบบจะพอแล้วไง
ก็ให้จบดีรอบท้ายอ่ะ
เออ ไม่จบหรอก เชื่อไหมน้องกูไม่เคยทำผิดหวัง ไม่จบแน่นอนไอ้แจ็คมันพื้นที่ต่ำนะมัน slope แล้วระวังนะ โอเคนี่ไง
นี่
นี่ไงกูบอกแล้ว เหี้ยหมี
อันนี้นับอันนี้นับ
2-1 2-1ก็2-1ก็2-1 2-1
เดี๋ยวผมชุบให้ผมชุบให้
จะชุบไหมจะชุบไหมโอเค
เดี๋ยวผมชุบให้
อยู่ที่กันก่อนคืนนี้ tonight รู้ดีผมตัวน้ำคัญแต่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหม แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม เอากันแล้วนะเอากันเลยดิ
พี่กู๊ดปลดล็อกรถก่อนเดี๋ยวรถหายปลดล็อกก่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอ
อะไรไม่มีพอไม่มีพอ2-1อยู่
ไอ้กู๊ด
กูไม่จบ
เปิดรถเปิดรถเปิดรถ
ไปแล้ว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 
แล้ว
อ้าวพี่ชีนั่งอยู่
เอาละครับจังหวะนี้ไม้ท้ายมับ
นี่อ่ะโดนละไอ้แจ็คนี่ไงกูว่าแล้วสเต็ปไอ้เหี้ยนี่
จบนะ
แค่นี้นะครับ
โอเค
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรต้องพื้นเรียบต้องพื้นเรียบพี่ต้องพื้นเรียบต้องพื้นเรียบพื้นเรียบผมสู้
ไม่เป็นไรน้อง บนบ้านมันไหมไปเล่นบนบ้านมันไหม
ได้ได้ได้บนบ้านได้เล่นได้เล่นได้
มึงไปท้ามันเองเลย
รู้สเต็ปไปแล้วพี่แต่ว่าผมแค่โดนเนินพี่อันนี้ไม่ได้อ้างอันนี้อ้างเลยอันนี้อ้างอันนี้อ้าง
น้องไม่จบ
ขอยาเลยพี่ขอยาเขียวดิ
น้องไม่จบ น้องไม่จบไปต่อบนบ้านพื้นที่ไม่พื้นที่ไม่สมานกันกูไม่ยอม
อ๋อ
มาไปเลยมึงอะ
เอาพ่อเองเล่นกันก่อนเลยนะครับ
ขอยาเขียวดิขอยาเขียวดิขอยาเขียวดิ898 898
ก็ได้
ต้องเสมออะมาตอนนี้มัน4-1อะแจ็ค
ไม่บัง
มึงอีก3วิน
ไม่บัง
แล้วจบเลย เอาให้จบ
จ้ะ
3วินแล้วจบ แล้วไม่เซาซีกูไม่เซาซีมึงเลยไอ้หมี บอกว่าจะว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนเลย เค1-0ละหมอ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 มาชุบหน่อยครับหมอหมอหมอมาชุบหน่อยหมอชุบหน่อย นี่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 
ไอ้วออะไรพี่ไม่รักแชทด้วยวออะไร
นี่ครับนี่ครับชุบเลยครับ
อันนี้ชุบเลยใช่ไหมครับ
ครับ หมอรออีกสักแป๊บนึงได้ไหมอีกแค่สองวินจบเลย อีกแค่สองวิน
ได้ครับได้
อ้าวไม่เห็นตื่นเลยอะ
กระเป๋า1014ครับ
4-2แล้วนะ4-2แล้วนะ4-2นะอ่ะหมอมึงรอเลยหมอ
ค่าสี่ใช่ไหม
เออมึงสี่ไงมึงสี่ไง4-2แล้วไง ไม่บูทนะไม่บูทนะ โอเค หมออีกสักน่าจะเป็น3ตาหมอขออีก3ตาแล้วกัน
เกมเดียวก็พอแล้ว
ตอนนี้
เอามานอนนอน
5-2
ครับ
ไปถึง100ก่อนชนะ
แจ็คถ้าแพ้แล้วมึงแพ้เลยนะอ่ะกูถือว่าเต็มที่ละ โอเคหมอมาเลย ไม่นานไม่นานแต้มตามไม่นาน จะได้รู้กัน ว่าใครจะหมีนมผงหรือหมีตาพึ่ง5-3ละ อีก2ตาหมออีกแค่2ตาเท่านั้น5แล้ว5แล้ว
อ๋อชนะโอ้จบแล้วโอ้
โอเค ได้กูฝากไว้ก่อนเลยเยี่ยหมีเดี๋ยวกูมาอีกแน่
ไม่รับฝาก
คนจะมึงอ่ะ
ยำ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 
กูฆ่ามึงแน่เยี่ย จะเด็กกูฆ่ามึงแน่ เยี่ยดิมึงหลอกกูอีกแล้วเหรอเยี่ยเออหลอกกูแล้วเหรอเยี่ยดิ
No ไปแล้ว ไปดีกว่า
เยี่ย กูฝากไว้ก่อนนะมึง
มีรางวัลไหมอะชนะต้องมีรางวัล
ชนะคนทั้งแก๊งกูได้กูให้มึงล้านนึงเลย
กูมาแก้เดี๋ยวกูมาแก้เดี๋ยวกูมาแก้เดี๋ยวกูมาแก้
เยี่ย
เดี๋ยวกูมาแก้
โอ้
ไปเลย
ตามมาวาว
อะไรนะจบที่อะไร53 63
เยี่ย6-3เย้ นึกว่าน้องกูมาแล้วจบซะแล้ว ไม่เป็นไรกูเอาน้องมาฆ่าฉันเลยน้องไม่เป็นไรเว้ย
คนอ่ะคนตอนนี้เต็มยัง
ไม่เต็ม
แน่นปะ ได้รับใครมาใหม่บ้างปะ
6-3ไม่5-3อะไร ไม่มีเลยมีอาเธอร์มั้งเอออาเธอร์ บ้านล้างไม่ได้บ้านหลังเนี้ยรออะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
แต่เขาบอกว่าวอลบ้านมึงก็ไม่วอลอยู่นะ
ไอ้เหี้ยโดนมัน ผมโดนมันยับเลยพี่ตี
เฮ้ยน้องๆออกมาจากห้องน้ำไป ออกมาเร็ว
เอามาจากโถส้วม
เอ้ยออกมาออกมาหมดเลยออกมาโชว์ตัวดิ
หยุดเมียเลยห้องน้ำอ่ะ
เอาเป็นกลยุทธ์เป็นกลยุทธ์ยังไม่ออกกัน
63เองก็ไปย้อนดูพี่นับอยู่63ในบ้านมันก็โดนไงเข้าใจบ้านมันไม่ข้างนอก3ในบ้านอีกก็โดน
ช่วงนี้ไปติดอะไรวะ บอร์ดเกมรู้จักปะ
เออรู้จัก
เออ
เล่นกับสาวในร้านเหล้า
ร้านกาแฟทุกวัน ร้านกาแฟร้านคาเฟ่
เล่นกับใคร
เล่นกับพวกแบบพี่รู้จัก
ตายจริงปะเล่นแบบตายจริงอ่ะใช่ปะ มีปะ บอร์ดเกมแบบตาย
เล่นอะไรวะไอ แมวระเบิดโคตรปั่น เฮ้ยอันนี้แนะนำว่าแบบสมมติไปตรง meeting นี่ซื้อไปเล่นนี่ได้เลยนะ
เหรอ
แมวระเบิดอ่ะปั่นจริงปั่นแบบปั่นจัด
อะไรน้องบอส
มันเป็นเกมแบบฆ่ากันอ่ะ
มันคือยังไงมึงอธิบายดิ
ก็ มันเป็นไพ่แมวมันจะมีแมวก็เป็น
เอาไอ้เหี้ยไม่รู้จัก werewolf ไงควายมึงจะเฮ้อทำเหี้ยอะไรอ่ะบอร์ดเกม
ไม่เปิดดู
werewolf ไงโง่
ไม่รู้ไม่เคยเห็นมันมีหลายอย่างเลยอันนี้เขาซื้อมาหมดไปเป็นแสนละ
แล้วพี่ตี
นะ อะไรนะ
พี่แบบมีอะไรในใจกับ พี่เอ็ดปะลึกๆแล้วอะ
อะไรวะ
ลึกๆแล้วพี่หมั่นพี่เอ็ดปะ
เอสไหน
เขาบอกมันอยู่อะตัดมาคอนวัดอะ
พี่เอ็ดอะพี่หมั่นปะ
อ๋อทำไมวะไม่นะ
ก้นบึ้งอะพี่หมั่นเขาปะ ไม่เอาดี
คนบึ้ง เออ จะไม่หมั่นอะไรเขาวะ
ๆมีบ้างปะมีบ้างปะ
มีแค่บางช่วงเวลาที่นั่นแหละที่ทะเลาะกันอะ
ฮะ